ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ตอนนี้กำลังรอดูพลุนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ อ่า สี่โมงเย็นของที่นี่นะครับ วันนี้โชคดีที่ไม่มีแดดครับครึ้มๆ เพราะว่าฝนเตรียมจะตกนะครับ แต่ว่าดูพยากรณ์แล้ว ไม่ตกนั่นเองนะฮะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมเนี่ย เป็นอยู่จุดกึ่งกึ่งกลางนะครับ ระหว่าง Sydney Opera House แล้วก็สะพาน Sydney Harbour Bridge นะครับ ก็จะ live ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีคลิปลงนั่นเอง อ่าแล้วเราจะหันกล้องกลับยังไง เออ อ่ะ โอเค แล้วก็คือไม่ชัดด้วย อย่างไงล่ะทีนี้ ถ่ายไปก่อนแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เป็นเรียกว่า เรียกว่า <laughs> เรียกว่าจุดดูที่หนึ่งจำชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ ว่าคนเยอะแค่ไหน คือผมมารอดูอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายสองนะฮะ ก็กว่าจะเข้ามาถึงบริเวณนี้ก็ประมาณบ่ายสาม ตอนนี้สี่โมงก็นั่งรอมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะดูบรรยากาศคนแล้วกัน
અહીંયા હોય ને સિડની હોય ને તો ચાલી જાય. તો મારા મમ્મીને એવું જ છે, મારા મમ્મીને આમ ફરવાની મજા.
อ้าวกลับมาแล้วอ่ะงงๆ ขอโทษนะครับ เพราะว่า live ไม่เป็น เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ ว่าคนเยอะอย่างไร กลับกล้องไงวะเนี่ยอ่ะอืมมีห้องน้ำด้วยอ่ะด้านหลังนั่นก็คนทั้งนั้นเลยนะฮะ คนรั้วกัน คนละพื้นที่เขาล้อมไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนมันเต็มเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดประตูแล้วครับ เขาก็จะกั้นพื้นที่แล้ว ออกได้อย่างเดียวครับ เข้าไม่ได้ ส่วนที่ผมยืนอยู่ไม่ใช่ยืนอยู่ ส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งหย่อมหนึ่งนะครับ ที่เขาก็มีประตูเข้าออกที่เดียวนะครับ จะมี food truck มีรถไอติมนะครับ แล้วก็มีรถ อ่าอาหารมาเลเซียนนะครับ อีกอันก็เป็นอิตาเลียน แล้วตรงนู้นเป็นประตูนะครับ live ก็ไม่เป็นนะฮะ live ครั้งแรกนั่นเอง พูดไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนพูดอยู่คนเดียว อ่ะกิจกรรมระหว่างที่รอดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาไพ่มานั่งเล่นนะฮะ แต่แอลกอฮอล์ไม่อนุญาตให้นำเข้ามานะครับ เอามาก็ staff ที่คุมประตูก็เอาไปกินนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าหยิบมาเด็ดขาดนะฮะ ตรงนี้เขากั้นนะครับ นิดนึงนะครับ ตรงที่สะพาน Sydney Harbour นั่นแหละ เราก็ชุดใหญ่ก็นั่นเองนะฮะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ฝั่งนู้น Harbour นะครับอ่าวซิดนีย์นั่นเอง ไกลๆที่เห็นก็แน่นอนครับ Sydney Opera House แล้วคนก็คือเต็มไปหมดเลยตรงนั้นนะฮะ ไม่มีตังค์เข้ามาได้นะครับฝั่งนู้นแพงมาก วันนี้โชคดีมากครับ เพราะว่าไม่มีแดดนะครับ และช่วงนี้เป็นฤดูร้อนด้วย ถ้ามีแดดก็เขาแบ่งให้นะครับหนึ่งตูดนะครับวันนี้มาคนเดียวเพื่อนไม่มาเพราะว่าต้องใช้ความพยายามในการรอนานมากนี่ครับผมรอตรงนี้เห็นร่มดำๆไหมฮะนั่นแหละ จองที่ไว้ นี่ครับจุดที่ผมยืนอยู่เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเห็นทั้งสะพานนะครับแล้วก็ พลุตรง Sydney Opera House ครับดู ดูในกล้องเหมือนจะไกลนะครับแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไกลมาก ห่างกันประมาณร้อยเมตรไม่เกินสองร้อยเมตรครับจากตรงนี้ เดี๋ยววนให้ดูบรรยากาศอีกสักรอบนะฮะ หมอนนะฮะ คือวันนี้ฝน ไม่ใช่ฝนตกเลย ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก ซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมทำให้ที่ทำให้ผมตัดสินใจมานั่งรอเพราะว่า ผมเป็นคนไม่ อยู่เฉยๆยาก อีกอย่างถ้าร้อนก็คือก็คงไม่อยู่ครับ พอดีว่าวันนี้ก็ มันครึ้มๆอากาศเย็นนะครับทั้งที่หน้าร้อนตอนนี้อุณหภูมิประมาณยี่สิบ การใช้ชีวิตอยู่ด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินวนดูบรรยากาศสักนิดนึงนะแล้วน่าจะ จริงๆหลายๆคนก็มักจะออกไปอยู่ในที่จุดที่มันไกลขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะสามารถเห็นได้ทั้ง Sydney Opera Sydney Opera House แล้วก็สะพาน Sydney Harbour เนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเออผมก็อยากเห็นใกล้ๆเนาะว่ามันจะยังไงเนาะหันซ้ายก็สะพานหันขวาก็ Sydney Opera House อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ ก็น่าจะดีนะเห็นใกล้ๆน่าจะก็น่าจะไม่ไม่แย่กว่าเห็นไกลๆ ทีแรกผมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ทีแรกผมอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ย้ายมาฝั่งนี้
And next to him.
อะไรวะเนี่ย <coughs>